At first I was afraid, I was petrified, kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get.
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้มันมีกี่หน่อหนึ่งสองสามสี่ค่ะ โอ๊ย โอ๊ยกลับบ้านดีกว่าหมดแล้วหน่อไม้เนี่ย ฉันภูมิใจภูมิใจที่เป็นกระเทย อ้ออ้ออ้อ
แม่ไปโรงเรียนก่อนนะครับ
จ้า รถบังล่าดีๆเด้อเรียนหนังสือเก่ง
แกเราคิดว่า วันนี้เราไปติวหนังสือกันนะใกล้สอบแล้วนี้ได้เลยเหรอแก
เราว่าก็ดีนะแล้วว่าแต่จะไปติวที่ไหนกันดีล่ะ
งั้นไปกินที่บ้านกันไหมล่ะ
อืมก็ได้นะ
ก็โอเคนะ
แกเย็นนี้เราไปที่นี่กันไหมเราไปเจอเพจ Yellow Bird นะ ร้านนี้น่าจะมีพวกแบบว่าไวน์วิสกี้แล้วก็ค็อกเทลอะไรประมาณนี้แหละแก ไหนมาดูซิ
เออก็น่าสนนะแก
งั้นเย็นนี้เราไปกันเถอะแก
เออใช่ไปเนาะเย็นนี้โอเค
เออโอเค เฮ้ยแก
แกเลี้ยงนี้หน่อยสิ
พี่ทันคะ ธนาคารขนมด้วยกัน
อ๋อ
ถึงก็
อย่ามานะ อืมกี
ว่าไงเหรอแก
เราอยากถามอะไรแกอย่างหนึ่งอะ
ถามเรื่อง
โทรศัพท์อะแก เราอยากได้โทรศัพท์
รุ่นอะไรเหรอ
iPhone 5แก
เออวันนั้นเราไปดูอะราคาเท่าไหร่นะแก
ก็ประมาณ18,000นี่นะแก
เอ้ยจะไปซื้อเหรอแก
ใช่ใช่เราจะขอแม่เราไปซื้อให้
จะไหวเหรอแก
มีปัญญาเหรอ
แพงด้วย
เราไม่รู้สิเราจะลองขอแม่
จะได้เหรอ
แม่ซื้อโทรศัพท์ให้หน่อย
โอ้ยลูกแม่สิเอาเงินมาแต่ไส แม่สิได้เงินมาแต่ไสมาซื้อให้เบิ่งเฮียนเฮาแหน่ จักสิได้เงินมาแต่ไสมันเคียงละเท่าใดล่ะโทรศัพท์
ก็อยากได้เหมือนเพื่อนนี่แม่มันก็20,000เอง
โอ้ย เงิน20,000จะแม่สิเอามาแต่ไสเบิ่งเฮียนเฮาแหน่ลูกซึ่ง อันไหนก็บ่ทันได้แล้วจักอันจักอย่าง
แม่ก็มีแต่พูดแบบนี้แหละ
ระวังรถด้วยนะลูก ระวังด้วย มารีบข้ามมาเร็วไม่มีรถแล้ว แต่งตัวมาจากบ้านแต่งตัวอย่างนี้เหรอเสื้อห้องในดีๆครับ เสื้อห้องในดีๆ ต้องเรียบร้อยมาจากบ้านแล้วนะครับ สวัสดีครับ คุณม่อนก็เหมือนกันครูเพิ่งบอกเพื่อนอยู่เมื่อกี้นี้แต่งตัวให้เรียบร้อยครับเสื้อห้องในกางเกงให้เรียบร้อย ครับ เดี๋ยวเก็บขยะชิ้นนั้นด้วยลูก
เวลาเขาจับเวลาบ่ ว่าออกก่อน ว่า เขาจับเวลา
ไปทำการบ้านกันก่อน
เป็นเวลาธรรมชาติที่เรา เนี่ยอะไรเนี่ยอย่างนี้
ม่อนทำการบ้านหรือยัง ม่อน ม่อน ม่อน
นะฮะอะไรอะไร
ทำการบ้านหรือยัง
วิชาอะไรหรอ
แกเป็นอะไร ทำไมเหม่อจัง
เปล่าฉันไม่ได้คิดอะไรนะเปล่า
พูดเรียกตั้งนาน
ฉันไม่ได้ยินเขาขอโทษ
แกเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าก็บอกว่าเปล่าทำการบ้านดีกว่า แพรเราขอยืมโน้ตบุ๊กหน่อยสิ
ได้สิ
งั้นขอบคุณนะ
มาทำอะไรอ่ะ
เปล่าเราไม่ทำอะไร
Ready เชื่อ
ไม่อยู่แบบ
นิดเดียวนะทำอะไร
ไม่เอา
ก็ได้ เดี๋ยวเรามานะ
เฮ้ยแกการบ้านเสร็จยังอ่ะ
ยังเลยอ่ะ
เหลือข้อไหนหรอ
ข้อ15
ข้อ15หรอ โหเราเสร็จแล้วนะ
ขอดูหน่อย อ๋อมันต้องตอบประมาณนี้ใช่ปะ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเราจะลองทำดู
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
อยู่ไหน
นี่ไง เห็นไหมตอบมาซะยาวเลยแก ดูสิแฮมตอบนิดเดียว
ช่างอ่ะ
ได้แค่นี้ไง
กี่โมงแล้วอะแก
จะ4 โมงแล้วอะแก
เฮ้ยจริงดิ เราต้องรีบกลับแล้วอะแกเพราะแม่เรารอที่บ้านเนี่ยเรากลับก่อนนะบ๊ายบาย แกทำอะไรอยู่
ทำการบ้านอยู่
วิชาอะไรหรอ
เคมีฟิสิกส์
ดูสิแม่ยังซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่แก
สวยจัง
สวยไหม
เท่าไหร่อะแก
20,000เองแก
แกไปเอาเงินมาจากไหนอะ
ก็ แม่ฉันซื้อให้อ่ะก็เงินแม่ฉันนั่นแหละ ไม่ต้องไปสนใจหรอกมาถ่ายรูปกันเถอะ สวยไหม สวยเนาะ
ฮัลโหล ทำอะไรจ๊ะ
นั่งเล่นจ้ะทำไมหรอ
ฉันมีอะไรจะมาอวดด้วยแหละแก
อะไรหรอ
แป๊บนะ สวยไหม
เออ ก็สวยดีนะ
สวยปะ
แกซื้อเท่าไหร่หรอ
20,000เองแกแม่ซื้อให้ใสๆ ลองเล่นดูไหม
สวยไหม
ก็สวยนะเดี๋ยวเราเข้าให้ เดี๋ยวฉันส่งให้นะแก
เออ งั้นแกก็เข้ากลุ่มกับพวกเราได้ดิ
จริงเหรอ
จริง
อุ้ยแก โอเคเลยอ่ะ งั้นพวกเราไปเรียนกันดีกว่าเนาะ ปะ
เฮ้ยแกนี่ไงรุ่นพี่ที่แกแอบชอบอ่ะ
อุ๊ยแกใช่จริงด้วยอ่ะ
ไปสิแกขอเบอร์เขาสิแกมีไอโฟนแล้วนี่
เออใช่
ไปเลยไปเลย
ฉันไปก่อนนะแกเดี๋ยวฉันมานะแป๊บนึง พี่คะขอเบอร์พี่ได้ไหมหนูชอบพี่มาตั้งนานแล้วอ่ะ ได้ ขอบคุณนะคะ
งั้นพี่ไปเรียนก่อนนะ
วันนี้เรามีเรียนพละอีกแล้วไปเปลี่ยนชุดกันเถอะไปสองคนนั้นก็หนีเรียนอีกแล้วเนาะ ตอนบ่ายเรามีเรียนพละนี่ไปเปลี่ยนชุดกันเถอะปะเออจริงด้วยแกปะ
อยากให้เธอไปคุย เธอไปคุยกับเขาก่อน อยากให้เธอไปเจอ เธอไปเจอกับเขาก่อน เธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อน จะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน
เฮ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ แกไม่น่าทำแบบนี้เลยอ่ะ นั่นไงมันมาแล้ว
เฮ้ยแก
อะไรหรอ
มันไม่เนี่ย
ใครหรอ
คุยมั่น ไม่น่ารังเกียจเนาะ
ปาแก
อ้าว บ่อนมาแตาไส ไปเฮ็ดหยังมา หึ ไปเฮ็ดหยังผิดมามึงอย่าว่าแม่สิบ่รู้เด้อม่อนเด้อ ไปเฮ็ดหยังมาบอกแม่ดู หมู่เขามาเว้าสู่ฟังน่ะเฮ็ดหยังน่ะบ่อายคนบ่ บ่อายก็ย้านแม่อายแน่แม่
แม่ต้องพูดละ
โอ้ ม่อน ม่อน ม่อนขึ้นนั่งลูกแย่ม่อนเฮ็ดที่หยังลูกให้แม่ลูก ม่อน เอ้าม่อน
หวัดดี ตกใจใช่ไหมที่เราหายไปอ่ะ เราไม่ได้หายไปไหนหรอก หลายคนก็คิดว่าเราตายใช่ปะล่ะ แต่มันไม่ได้ตายอย่างที่ทุกคนคิดนะ พอดี แม่เราเข้ามาเห็นน่ะ แม่เราช่วยไว้ทัน ก็ต้องขอบคุณแม่นะ ที่ให้โอกาสและให้เราได้เกิดใหม่ทั้งสองครั้ง ครั้งแรกก็เป็นตอนที่แบบอกออกมา และอีกครั้งหนึ่งก็ครั้งนี้แหละ แล้วเราก็สำนึกผิดในสิ่งที่เราทำลงไป เราก็ต้องขอโทษแม่ด้วยที่เราทำไม่ดีกับแม่ไว้ ต่อไปนี้เราจะเป็นเด็กดี เราจะเป็นคนดี เราจะตั้งใจเรียน เราไม่มีอะไรจะพูดแล้วอ่ะ บ๊ายบาย